ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
การพ่นสีสเปรย์ให้สีเสมอทั่วกันและติดทนนาน จำเป็นต้องมีขั้นตอนวิธีการพ่นที่ถูกต้อง นอกจากนี้การพ่นให้ได้สีที่สวยงามยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกหลายปัจจัย เช่น คุณภาพของสี ทักษะการพ่น หัวข้อนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการพ่นสเปรย์ว่ามีขั้นตอนใดบ้าง 1. เตรียมพื้นผิว ขั้นตอนแรกก่อนที่จะทำการพ่นสี คือต้องเตรียมพื้นผิวให้มีความพร้อมก่อน สีจะได้ติดทนและมีความสวยงาม ซึ่งการเตรียมพื้นผิวแบ่งออกเป็น2ประเภท คือชิ้นงานใหม่ที่ไม่เคยผ่านการทำสี และชิ้นงานเก่าที่เคยทำสีมาแล้ว ชิ้นงานใหม่ที่ไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อน ส่วนใหญ่จะมีความเรียบเนียนอยู่แล้ว แต่ควรทำความสะอาดคราบสกปรก คราบฝุ่น และคราบไขมันออก ด้วยการขัดด้วยผงซักฟอกและล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่า หลังจากนั้นใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัดปรับพื้นผิวอีกรอบให้มีความเรียบเนียนมากขึ้น สำหรับชิ้นงานเก่าที่เคยผ่านการทำสีมาแล้ว ก็ล้างทำความสะอาดด้วยสบู่หรือผงซักฟอกให้สะอาดเหมือนเดิม ในกรณีที่พ่นงานทับสีเก่าต้องใช้กระดาษทรายขัดปรับพื้นผิว แต่ต้องไม่ถึงขั้นรอยต่อ ที่สำคัญควรระมัดระวังมาก ในเรื่องของการขัดลึกจนเกินไป ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการพ่นเฉพาะจุดที่เป็นรอยถลอกหรือพ่นซ่อม หลังจากที่ทำความสะอาดชิ้นงานแล้ว ให้ใช้กระดาษทรายขัดจุดที่ถลอกให้กว้างจากรอยเดิม 5-10 เซนติเมตร เพื่อเตรียมพ่นงานใหม่ 2. อ่านวิธีใช้และพ่นให้ถูกวิธี สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้สีสเปรย์มาก่อน ควรอ่านวิธีใช้และวิธีการพ่นก่อนเสมอ เพื่อที่จะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญลองพ่นกับวัสดุอื่นๆก่อน จะได้รู้น้ำหนักของสีและน้ำหนักการพ่นตัวเอง เมื่อถึงเวลาพ่นจริงจะได้มีความสม่ำเสมอไม่เป็นรอยด่าง เมื่อการพ่นที่ถูกต้องควรต้องตั้งกระป๋องเอียงไม่เกิน 45 องศา เพื่อให้หัวพ่นกระจายสีออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ 3. เขย่าก่อนใช้งาน สีสเปรย์เมื่อวางทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานนานๆ สีมักจะนอนก้น ทำให้พ่นไม่ออก ดังนั้นก่อนจะใช้งานควรเขย่ากระป๋องทุกครั้ง ครั้งละ 1-2 นาที เพื่อให้สีเข้ากันได้ดีทั่วกระป๋อง 4. พ่นสีรองพื้นก่อนเสมอ การพ่นสีจริงควรลงรองพื้นก่อนเสมอ เพราะช่วยให้กลบสีได้มิด บิดชิ้นงานได้เนียนมากขึ้น ที่สำคัญหากชิ้นงานเป็นเหล็กก็สามารถพ่นแบบกันสนิม ช่วยให้ชิ้นงานมีความทนทานมากขึ้น 5. พ่นสีสเปรย์ให้ห่างจากพื้นผิวอย่างน้อย 1 ฟุต การพ่นสีสเปรย์ การพ่นแบบโปรยทำให้สีกระจายไปทั่วบริเวณชิ้นงาน เมื่อแห้งแล้วค่อยพ่นทับใหม่ แต่ก็อย่ากดหัวพ่นแช่นานๆ เพราะจะทำให้สีไม่สม่ำเสมอเป็นรอยด่าง ที่สำคัญควรให้กระป๋องสเปรย์ห่างพื้นดินผิวอย่างน้อย 1 เมตร สีจะได้ไม่ไหลเยิ้ม 6. พ่นอย่างน้อย 2 รอบ การพ่นสีสเปรย์พ่นอย่างน้อย 2 รอบ เพื่อให้สีปิดชิ้นงานสม่ำเสมอทั่วชิ้น โดยในรอบแรกพ่นโปรยบางๆ ให้ทั่วชิ้นงาน แม้จะอยู่ในจุดที่ไม่มีสีบ้างก็ไม่เป็นไร ทิ้งให้แห้งไว้ประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นก็เริ่มพ่นรอบที่ 2 หลังจากนั้นพ่นรอบที่ 2 เรียบร้อยแล้ว สียังไม่สม่ำเสมอทั่วชิ้นงาน สามารถพ่นรอบที่ 3 ได้ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แต่ควรระมัดระวังไม่พ่นจี้เฉพาะจุดมากเกินไป เพราะทำให้สีไหลเยิ้มไม่เรียบเนียน 7. พ่นแลกเกอร์เคลือบเงา หลังจากใช้สีสเปรย์พ่นเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ 30 นาที ให้สีแห้ง หลังจากนั้นก็ลงแลกเกอร์เคลือบเงา เพื่อให้ชิ้นงานเงา วาว มีความสวยงาม โดยควรลงแลกเกอร์ประมาณ 2-3 รอบ เพื่อให้ได้งานที่ดีขึ้น และเป็นฟิล์มสีที่สวยงาม